อุ้ยนี่สายจนป่านนี้แล้วแกยังไม่ตื่นอีกเหรอ
ลูกวันนี้อากาศดีมากเลยนะ เดี๋ยวลุกขึ้นมาเร็วเบส
ป้าแกเลยนะ มันสายแล้วนะฉันจะได้ทำ
ชื่อเบสครับ ตอนนี้มีแม่7ครับ6 7ครับ7นี่แม่ปาด แม่ลินจง แม่เพน แม่อำ แม่ทิพย์แม่ทิพย์ขอโทษครับแม่อำขอโทษครับแม่อำ แม่ทิพย์แม่ทิพย์
หนูมีแม่กี่คนคะ
ส่วนใหญ่ผมชอบกินเมนูง่ายๆครับไข่ดาวครับผม คุณแม่ก็ช่วยๆกันดูแลผมครับ ผมว่าคุณแม่รักผมกันทุกคนครับ หวังดีกับผมทุกคนฮะ
อย่าหยุดนะตรงไปนั่น
อยู่ด้วยกันเยอะขนาดนี้มันก็มีตีกันบ้างครับผมก็มีการกระทบกระทั่งกันบ้างครับผม เป็นอย่างนี้มาตั้งแต่เป็นนักเรียนนะฮะ
เรื่องการมาสายของเบส เราคุยกันหลายครั้งแล้วนะครับคุณแม่
แต่เด็กมันก็ต้องนอนนะคะ
เธอแหละเรื่องเช้า พอได้แล้วกลับบ้านแล้ว
ชินแล้วครับผม ไม่โทษเป็นความผิดใครทั้งนั้นครับ เพราะวันที่เราได้ดีก็ โอ้บอกไม่ได้ว่าเป็นเพราะใครครับ ถือว่ายกว่าเป็นเครดิตทุกๆคนแล้วกันครับ
ไม่รู้ถามได้ไหม ทีมงานบอกว่าเลิกกับแฟนแล้วเหรอครับ
ครับ ก็ทำงานได้เงินมาเท่าไหร่ ก็ให้แม่ๆหมดครับผม ครับ น่าจะโทรศัพท์ผมครับ เดี๋ยวเบสโทรกลับนะแม่นะแม่โทรอีกแม่หนึ่งโทรมานะคุณนะครับ ฮัลโหลครับแม่ครับครับผมเบสกำลังคุยกับอีกแม่หนึ่งอยู่ครับ
อยากลองมีแม่อีกเยอะๆเลยครับ ยิ่งเยอะยิ่งดีครับผม
ต่อให้เป็นสกินแคร์ที่ดีที่สุดในโลก พอมาใช้ร่วมกันกลับสร้างปัญหาให้ผิวหน้าได้มากกว่าแดดฝุ่นและมลพิษอีก ใช้แค่นี้พอแล้ว1ตัว1ขั้นตอน ลดสกินแคร์ลดปัญหาผิว หยุด skincare overdose